สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องแล้วครับ มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่กับไอ้กบครับ มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาบอกเลขต่องวดครับผม แต่บ่แม่นเลขบ่าวหน่องเด้ครับ เป็นเลขของอาจารย์นิรนามครับผม งวดวันที่ 1 งวดวันที่ 16 ที่ผ่านมาหั่น เลขเพิ่นก็เข้าครับ 405 ครับผม เข้าเลขบนครับ ก็รับโชคกันไปเนาะ งวดนี้ครับเพิ่นให้มาเร็ว เพราะว่าหยัง เพราะว่าอาจารย์เพิ่นไปวัด เพิ่นก็เลยให้มาเร็วแน่ เพิ่นก็เลยบอกว่า โทรไอ้กบมาเด้อ แล้วว่าสิให้เลข แล้วสิไปวัด เพิ่นว่าจั่งซี้ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นเข้าพรรษาครับผม แต่เพิ่นก็ให้เลขคือเก่า ผู้ใดถืกเลขนำ เพิ่นก็ดีใจครับผม แล้วก็หลังเลขออกมาก็มีคนทักมาบอกบ่าวหน่องอยู่ดอกว่า ถืกเลขนำอาจารย์เพิ่นว่าซั่น ถืกหลายอยู่เพิ่นว่า อาจารย์เพิ่นก็ดีใจนำครับ งวดนี้ครับ เพิ่นให้ตามต่อครับ งวดวันที่ 1 สิงหา 65 ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งงวดที่แล้วครับ ครับ งวดที่แล้วเนาะ ครับ เพิ่นบอกว่าให้วิ่ง 5 ให้วิ่ง 5 มันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ ล่าง 53 บน 05 นะครับ บัดนี้ นี่ครับ เลขเข้าตัวนี้ครับ 405 แต่ว่าบางคนก็มัก 04 แนวความมักคนแต่ละคนบ่คือกันเนาะ บางคนก็มัก 04 บางคนก็มัก 05 บางคนก็มัก 02 06 ก็ว่ากันไป แต่จำคลิปบ่าวหน่องได้บ่ครับ ที่บ่าวหน่องบอกว่ามาจั่งซี้ แล้วก็มาจั่งซี้ เข้าของเพิ่นอีหลีครับ แต่ถามว่าเลขตัวนี้บ่าวหน่องมัก มัก มักเลยบ่ แต่ยังขัดใจอยู่ ขัดใจหม่องเลข 4 นี่ล่ะ แต่บ่าวหน่องก็ถืกครับ บ่าวหน่องก็ถืก 405 ครับ เพราะว่าบ่าวหน่องมัก นี่ครับ เพราะว่าบ่าวหน่องเพิ่นบอกมา เพิ่นบอกมาให้วงจั่งซี้ วงจั่งซี้ แล้วก็จั่งซี้ ถึงสิเป็นเลขขัดใจ มันก็ออกครับผม ออกของเพิ่นอีหลีครับ 405 ครับ ออกตรงๆ ครับ สามตัว แล้วก็ 05 53 วิ่ง 5 นี่ครับ เบิ่งไว้ครับ นี่เนาะ ของงวดที่แล้ว บัดนี้ครับผม เพิ่นให้มาเลยครับ สดๆ ร้อนๆ เลย งวดวันที่ 1 สิงหา 65 ครับผม แคปไว้เด้อ แคปไว้เด้อครับ แคปไว้ก่อน เดี๋ยวบ่าวหน่องจังสิบอกให้ฟัง นี่ครับ งวดนี้ครับ เพิ่นก็ให้มาคือเก่า จับคู่เอา ไผมักตัวใดก็จับคู่เอา แต่เพิ่นวงให้บ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ยังยิ้มอยู่ เพราะว่าเป็นเลขที่บ่าวหน่องมักอยู่นะ นี่ครับ เพิ่นวงให้สิจังสีเดิมเลย นี่ มื้อนี้มาวงทั้งเสียงเลยบัดนี้ มาจังสีเด้อเพิ่นว่า มาจังสีเด้อ จังสีเด้อเพิ่นว่า นี่ จังสีเด้อเพิ่นว่า ลองมาครับ แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่น เพิ่นให้วิ่ง 6 กับ 0 เพิ่นว่า 0 มาอีกแท้ แต่สิเป็นมาบนหรือมาล่าง อันนี้เพิ่นก็บ่ฮู้กันครับ แต่เพิ่นบอกว่าน่าจะมี 0 แล้วก็น่าจะมี 6 แต่ว่าก็ระวัง 6 เป็น 9 ให้ระวังไว้นำเพิ่นว่า ลองเบิ่งเพิ่นว่าสิ คันสิซื้อ คันซื้อติด 6 ก็ให้มี 9 นำ เพิ่นบอกมาจั่งซี้ เพิ่นให้แล้วเพิ่นก็ไปวัดนะครับ นะ เพิ่นให้มาจั่งซี้ เพิ่นวงซี้ ลองเบิ่งเด้อเพิ่นว่า มาจั่งซี้ แล้วก็มาจั่งซี้เพิ่นว่า สองอย่าง ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ งวดวันที่ 1 สิงหา 65 ครับผม นี่ครับ อันเก่า เปรียบเทียบใส่กันครับ เปรียบเทียบเบิ่งเด้อ นี่ครับ
หรือว่างวดนี้สิมาคืองวดที่แล้วบ่ มาฝั่งซ้ายนะ
ก็บ่แน่เด้ ก็บ่แน่ เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็ยิ้มนะ เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็ยิ้ม ตามสไตล์เพิ่นนั่นล่ะ
แต่เลขวิ่งเราเนาะ เข้าทุกงวดเลย เลขวิ่งเรา
แม่น
แปลกแฮงเด้
นี่เลขวิ่งงวดก่อนกับงวดที่แล้วครับ วิ่ง 5 เข้าทั้งบนทั้งล่าง
บนล่างตรงๆ เลย 05 กับ 53
คนถือก็เล่าได้เกือบแสน
แสดงว่าขึ้นอยู่กับคนจับเนาะ
แม่น
แสดงว่าดวงดี
แล้วเราบ่ได้ว่าถืกน้อยคนนำ ถืกหลายคนนำ ถืกหลายคนนำครับ เลข 405 บางคนก็จับ 540 แต่ว่าผู้ลางคนเขาเล่นแบบหกกลับ เล่นแบบหกกลับเลย บ่มีโตด ได้ตัวใดคือหกกลับ เขาก็ได้ตรงครับ บางคนก็ได้ 100 บางคนก็ได้ 200 ก็ดีใจนำเพิ่นครับ แต่อาจารย์เพิ่นบ่เอาหยังกับไผดอก เพิ่นอยากให้แต่ละคนเอาโชคแล้วก็โชคผานไผหมานมัน โชคไผโชคมัน บางคนก็ว่า คือบ่ให้เราจับคู่ให้เลย เราบ่เฮ็ดแบบนั้นครับ เราบอกว่า คันบอกไปมันก็ส่ำว่ามันเป็นโชคของเรา จังซี้นะ เราอยากให้เฮา ไอ้อิหยังล่ะ อยากเอาโชคให้หาให้เจ้าของเองประมาณนี้ เพิ่นเลยบ่อยากจับให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ แคปไว้เลย แคปหน้าดำๆไว้เนาะ <laughs> นี่ครับ เฮ็ดคลิปไปนำหัวไปนำ ผู้ลางคนว่ามันบ่จริงใจเขาว่า <laughs> มักหม่องนี้ละมักหม่องนี้แล้วว่าเฮ็ดคลิปไปนำหัวไปนำมันบ่จริงใจ โอ้ยแต่สิจริงใจปานใดเนาะน้ำคนแนวนี้เนาะนี่ครับเด้อเพิ่นบอกมาจังซี่
แต่ว่าสังเกตเนาะที่ว่างวดนี้เนาะเราให้วิ่ง6 6อยู่ตรงกลาง หรือว่างวดนี้จริงมี6บ่ไอ้ลองเปรียบเทียบกับงวดที่แล้วให้เบิ่งแหน่
เพิ่นให้วิ่งหา หาอยู่ตรงกลาง
เออลองสังเกตเบิ่งนะครับเด้องวดก่อนให้วิ่งหาตรงกลางงวดนี้วิ่ง6
หาอยู่ตรงกลาง 6ก็อยู่ตรงกลาง
เออ ก็บ่
ก็ลองเบิ่ง
บ่แน่เนาะ
เพิ่นว่า
เรามีเลสไนบ่เนาะอาจารย์เนี่ยเนาะ
เออเว้าแล้วก็ยิ้มมากเลยเว้าแล้วก็ยิ้มนี่ยิ้มแล้วบ่ปากซำนะนี่ เออ
เอาง่ายๆคือให้สังเกตเด็กหาครับวิ่งหา อันนี้เด็ก6วิ่ง6นี่
แม่น
อยู่ตรงกลาง
เนี่ยเพิ่นว่าให้เบิ่งเอาเพิ่นว่า จังได๋ก็ถือดอกเพิ่นว่าจังซี่เว้าแล้วก็ยิ้ม <laughs> เอาเลขให้แล้วว่าไปวัดก่อนเพิ่นว่า <laughs> นี่ครับเอาเบิ่งเด้อเปรียบเทียบใส่กันครับผม
ถ้าผู้ใดจับได้เหมือนที่บ่าวหน่องว่าเมื่อกี้ครับที่ว่าเพิ่นบ่งให้เมื่อกี้ครับ ฟังใส่ฟังไหน
นี่เพิ่นวงไว้จังซี่ งวดนี้เพิ่นวงเขียง แต่สองตัวนี้คือเลขกัน
อ๋อ
เลขกันบ่แม่นว่าบ่มีความหมายเด้มีความหมายครับแต่ว่าเป็นเลขกันแต่ว่าเพิ่นวงให้จังซี่ แล้วก็วงมาจังซี่ นี่จังซี่ นี่สิเป็น6 60บ่
ก็บ่แน่เนาะ
68บ่
เพราะว่างวดนั้นมัน807อยู่ตรงกลาง3ตัวตรงเลย
แม่น
3ตัวตรงเลยเด้ ก็บ่แน่เด้งวดนี้
ลองนะครับเด้อ ลองจับเบิ่ง งวดวันที่1สิงหา65ก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคไปนำกันครับผมอาจารย์นิรนามเพิ่นก็ฝากมาอวยพร ให้ทุกคนโชคดีคืองวดว่างหันและก็คือทุกๆงวดที่ผ่านมา จังใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ